สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Salut Sasa ค่ะ ก็ตามชื่อคลิป React นางงาม Top ไฟว์ Prediction อยากจะมาวิเคราะห์นางงามในแบบฉบับของแตงกวาเองนะ มานานแล้วแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสนะคะ ก็ทำกรุบกรุบกริบกริบใน Facebook ของตัวเองที่ก็ไม่ค่อยมีใครตอบเท่าไหร่ <laughs> Overall เวที preliminary not bad แต่ก็ไม่ได้เป็นตามที่หวัง อยากเห็นนางงามเดินมีมีมี airtime ที่มากกว่านี้ก็รู้สึกว่าเวทีเบียดไป อาจจะสังเกตเห็นได้จากในซีน opening นะคะ ไม่รู้เป็นเพราะมุมกล้องหรือว่าเป็นเพราะ blocking แสงสีเสียงก็ เรียกว่าระดับมาตรฐานละกันนะคะ ก็กราฟิกไม่อะไรมาก ไม่อะไรกับใคร แต่เพลงอะ่ะ มีความงงทุกคนคือ รอบรอบชุดราตรี เพลงจังหวะ groove มันแอบเร็ว แต่พอชุดว่ายน้ำอะ beat มันนะ แต่แบบช้า มันเลยไม่ไม่ไม่สับอะมันเลยไม่สับแบบที่ควรจะเป็นนะคะ แต่ overall ก็ไม่แย่ค่ะ เริ่มคนแรกเลยเนาะ คนแรกก็คือสาวงามจากโกลอมเบีย เอ่อนางชื่อว่ามาเรียเฟอร์นันดา ก็ถ้าออกเสียงผิดขออภัยด้วยเนาะเอ่อพูดถึง background ของนางคร่าวๆแล้วกันนะคะ นางก็เป็นเป็น motivation speaker เนาะ เป็นเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจนะคะ แล้วก็เป็นเป็นนางแบบแง่เนาะคือนางสวยมาก นางมีความ commercial อะคือไม่ได้เป็นโมเดลแบบแบบแบบ high-end นะ แต่ว่าเป็นนะเป็นเป็นคิดว่าเป็นสาวงามคนหนึ่งที่ที่มี potential นางจบจาก สาขาทางด้าน Media and Journalism สิ่งที่น่าสนใจของนางเลยเนอะคือถ้าเราเข้า ไอ จี ของนางอะค่ะ มันจะมี hashtag ว่า เอส โอ เอส water อันนี้เป็นในเรื่องที่นางอยากจะ advocate ก็คือ คือนางมองเห็นปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนน้ำนางเป็นนักพูดเนาะภาษาอังกฤษดีสื่อสารได้นะคะ แล้วก็คือสวยแบบ คือสวยแบบทุกคนมองว่าสวย เข้าใจง่ายๆนะคะ กระแสดีค่ะ เพราะว่าอันนี้เราเห็นจากคลิปที่มีคนมาส่งนางที่สนามบิน คือแบบเรียกว่าสนามบินแตก
María Fernanda Aristizábal Urrea, Colombia.
สวยมาก opening scene นะคะ มาริอาเฟอร์นันดา แล้วก็มีน้ำเสียงที่แบบก็สมกับเป็นโคลอมเบียแน่นอนนะคะ ชัดเจนสวย แต่ความคิดเห็นส่วนตัวเท่าที่ส่อง ไอ จี นางอะคือว่ามองว่านางแบบ บาร์บี้ผมบลอนด์มากๆนะคะ ถ้าผมตรงคือจึ้งมากนะคะ แล้วนางเป็นคนทาปากแดงแล้วสวยมากๆคนหนึ่ง ลุคอันนี้แอบดูแม่เฒ่าไปหน่อยนะคะ มีความฟาร่าที่ ไม่รู้ว่าเป็นฟาร่าแบบเบี่ยงข้างเนาะก็ รู้สึกสวยได้มากกว่านี้
twenty-five-year-old Maria is a model, influencer, and bakery owner.
สวยสะใจ
Despite being raised in a low-income household, she earned her degree in media and journalism and hopes to create her own TED Talk one day.
เอส โอ เอส Water ชัดเจ น
Colombia!
แต่ด้วย inner ของนางแน่นอนนะคะ ว่านางมีความ queen มากเนาะเราไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าประเทศนางงามประเทศลาตินจะทำให้เราผิดหวังนะคะสำหรับแตงกวาก็นั่นแหละ คือผมแอบดูแม่เฒ่าไปหน่อย เดินโดยรวมโอเค แต่ว่าเราไม่ได้ มีความรู้สึกว่ามันมีจุดไคลแม็กซ์ของของของโชว์นี้ เวลานางหมุนนางก็ก็ยิ้มสวยๆ แต่นางไม่ได้ล็อกแบบอืมมองกล้องแบบสายตาขนาดนั้นนะคะ แต่ว่า by the way ก็ยังให้เป็น top top อยู่นะคะ เพราะว่าความสวยแบบ จึงจึงจึงสิบสิบสิบนะคะ message ดีค่ะ เอส โอ เอส Water สื่อสารตรงประเด็นนะคะ ไม่ต้องมี drawing อะไรมาก อย่างบางคนอาจจะมองว่า เฮ้ยเรียบไปไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าคิดว่าผ้าไม่ได้มีผลกับคะแนนนะคะ ต่อไปมา part ของ evening gown
Who supports vulnerable communities through her campaign, Make Every Moment Worth It.
motivation speaker นักพูดสร้างแรงบันดาล
This twenty-five-year-old business owner is also currently developing her own skincare brand.
ใจ ไม่ต้องห่วงเรื่องของ public speaking แน่นอนนะคะว่าทำได้ดี
Colombia!
แล้วก็จบในสาขา journalism เอ่อสวย แต่ สวยแต่รู้สึกว่าเขาไม่ล็อก มองที่กล้องแบบล็อกเช่นกัน คือรู้สึกว่ามันมันก็ยากเนาะในการเก็บทุกมุมมองมองมองอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า เอาเอาเอาเรื่องชุด overall ก่อนเนาะรู้สึกว่านางใส่สีนี้ไม่ขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยชอบดีไซน์ชุดเท่าไหร่บอกว่าอาจจะดูเป็นนางงามยุคเก่านิดนึง ก็ก็ classy ดีค่ะ แต่ว่าคิดว่านางถ้านางใส่ชุดที่เป็นสีแบบ เงินเงินตามแบบฉบับแบบโคลอมเบียอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าชุดแบบเปาปาลีน่าก็จะ ก็ก็จะสวยกว่านี้จะ queen กว่านี้นะคะ เอ่อทรงผมส่วนตัวแล้วแต่กว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ รู้สึกว่าถ้านางปล่อยผม หรือหรือฟาร่าอาจจะเข้ากับชุดนี้มากกว่านะคะ มวยรู้สึกว่าช็อตที่นางเดินออกมาแอบแปลกๆ เป็นชมพูเฉดที่ไม่ถูกต้องสำหรับนาง นั่นแหละค่ะ ประมาณนั้น overall ก็ยังให้นางอยู่ top ห้านะคะ ยังอยู่ top top เนาะส่วนมงไหมอันนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน final เนาะยังตอบไม่ได้ เพราะชอบหลายคนเลยปีนี้นางงามลาตินเนี่ย อยู่ใน top ห้าของฉันเยอะไปไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าตัดใครออกไม่ได้เลยทำใจไม่ได้เลย โอเคเรามาเริ่มกันนะคะ คนที่สองนั่นก็คือ คูราซาวคูราซาวนะคะ ชื่อของนางคือกาเบรียลาโดซันโตส อาจจะซันซันโตสประมาณเนี้ยโอเคนางเป็น Certified Life Coach นะคะ พูดถึง background นางเบาๆหน่อยเนาะ แล้วก็พูดสี่ภาษาค่ะ สิ่งที่น่าสนใจนางเป็น volunteer เอ่อในองค์กรที่เหมือนเขา advocate ในเรื่องของ circular economy เนาะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดที่กว่าติ๊ก <laughs> ติ๊กนะคะ เพราะว่าเรามีความสนใจในด้าน sustain แล้วก็ circular อยู่แล้วเนาะ ก็ติ๊ก โอเค คือคูราซาวเนี่ย น่าห่วงตรงหนึ่งคืออะไรรู้ไหมคือเขามีช่วงหนึ่งที่เขาติดโควิดเนาะ แล้วเขาต้อง quarantine ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันทุกอย่างเนี่ยมันมีผลกับคะแนนหรือเปล่า มันก็น่าจะต้องมีแหละ ที่สำคัญคือหน้าตาสวยมาก เรา เอ็ม ยู Factor มาก ๆ เลย ยิ้มสวย commercial สิ่งที่ทำให้ที่แตงกวาสนใจคูรูซาวเลยอะคือในงาน Welcome Dinner เปิด Opening Scene เดี๋ยวเราดูก่อน
Gabriela Dos Santos, Curacao!
สวยแบบ effortless Curacao แต่มันทุกอย่างมันดูมี power หมดเลยดู ชอบมาก ๆ รู้สึกว่าผีกาเลียนาแบบไม่ไหวแล้วนะคะ ซึ่งคนนี้มี potential พอๆกับโคลอมเบียเลยตัดสินใจไม่ได้เลยจริงๆนะคะว่าใครจะโม swimsuit competition นะคะ
Curacao. During the pandemic, twenty-year-old Gabriela started a home-based bakery business.
ผ้า สวยจัง
She enjoys kickboxing, speaks four languages, and plans to study psychology in the near future. Curacao.
อืม สวย เข้าใจง่าย สบายๆ นะคะ แต่ว่าอาจจะนิดนึงว่าเรื่องสายตาอาจจะไม่ได้จิกอะไรมาก แต่ว่าสบายๆ มา
Curacao. As a certified life coach, Gabriela is proud to have people turn their lives around.
Certified Life Coach
In the past, this twenty-year-old was a victim of cyberbullying, so she partnered with a nonprofit that fights against discrimination of any kind.
สีสวย จัง ดู
Curacao.
มอง สวย สวยจัง สวยมาก เราชอบจังหวะการที่แบบสะบัดผ้าแล้วมองกล้องแบบถ้าอาจจะทำไม่เหมือนเขานะคะ แต่แบบสวยโว้ย นั่นแหละ โอเคค่ะ เราก็เลยคิดว่า อยู่ใน top ไฟว์ จังหวะหมุนเล่นผ้าเอากล้องอยู่photogenic สวยมาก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 นะแต่ยังมี the best ค่ะ แต่กว่ามี the best ที่ใน evening gown นะคะแต่เราจะมาบอกว่าใคร ต่อไปค่ะสาวงามคนที่ สาม นะคะ ที่คิดว่ามี potential ที่จะอยู่ใน top ไฟว์ ก็คือ Dominican Republic อาเดรียนา มาร์ติเนสนะคะก็เป็นสาวงามที่เรียนด้าน psychology นะคะแล้วก็เรียนวิชาโทเกี่ยวกับ Latin American Studies เนาะแคมเปญของนางค่ะก็จะสนับสนุนในด้านของสิทธิสตรีนะคะหรือ women rights สวยเรายิ่งมัดผมคือรู้สึกว่ารูปหน้าเขาสวยกะโหลกสวยอะคือมัดผมแล้วคือจึ้งต้องบอกว่านางงามโดมินิกันรีพับลิกเป็นเป็นชาติที่บุคลิกดีมากนะคะจำได้ตอนปีของแอนเดรียเมสานะคะก็บุคลิกแบบเดียวกันเลยอะเหมือนถอดกันมาเลยอะแต่ว่าคนเนี้ยสวยเราชอบเราชอบคนนี้เป็นอีกคนที่ที่ทำให้กว้าวได้ในวันนี้นะคะ
Martinez Fournier, Dominican Republic!
สวยจัง สวยมากสีนี้ขึ้นเนาะใส่ขึ้นอยู่แล้วนะคะผิวแทนสวยมัดผมสูงแบบนี้คือจึ้งโอเคต่อไปเราไปดูชุดว่ายน้ำ
Dominican Republic. twenty-five-year-old Adriana won Google's Pay It Forward Award for dedication to her community.
สวยจัง
She discovered her passion for the preservation of female rights while working as a Capitol Hill intern.
ขายาวมาก เฮ้ย ซีนที่แบบกลางผ้าหมุนทรงพลังจังเลย
Dominican Republic.
She is such a bomb ชาย on stage สุดๆ
Dominican Republic. Adriana has a degree in psychology and a minor in Latin American Studies. This twenty-five-year-old is currently program coordinator at the Women's Equality Center, a nonprofit that advocates for women's reproductive rights.
Queen
Dominican Republic.
สวยจังเลยอ่ะ Queen มาชัวร์มากโห คือต้องบอกว่าชุดนี้น่าจะเป็นชุด Evening Gown ที่กว่าชอบที่สุดในปีนี้เลยที่ทันสมัยดีนะคะ แล้วก็สีทุกอย่างส่งมาก ไม่จำเป็นต้องแบบปักเยอะอะไรเยอะ ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องแรงบันดาลใจใดๆ คือสายตาของนางมีความแบบ empower นี่ลาตินหมดเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวนะ เอเชียอยู่ไหน ยุโรปอยู่ไหน อะไรยังไงตังกว่า <laughs> โอเค ต่อไปนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็คนที่สี่เลยค่ะ ปัวโตริโก ปัวโตริโกนะคะ ชื่อของนางก็คือ แอชลีย์ โกริโนนะคะ เป็นหญิงสาวโปรไฟล์ดีวัย ยี่สิบแปด วิศวกรรมอวกาศนะคะ ที่ U of Central Florida นั่นเอง ฝันอยากทำงานที่ NASA
Ashley Barreto Cariño, Puerto Rico!
ประจักษ์นะคะ เสียงเชียร์ ทรงพลังมากอะจีนแนะนำตัวเมื่อกี้ไม่ติดเลยเนาะผมตรงสง่า เนาะเสริมบุคลิกนะคะ swimsuit ล่ะ swimsuit เป็นยังไง
Technology and business.
disclaimer ก่อนนะคะว่าการวิเคราะห์นี้นะคะมาจากความชอบของแตงกวานะคะ แล้วก็เป็นการ การเขาเรียกว่าอะไรการวิเคราะห์ในแบบฉบับของแตงกวานะคะ ก็ใครไม่เห็นด้วยก็ต้องขออภัยด้วยคน เห็นตรงกันไหมหรือว่ามองว่าใครน่าสนใจแชร์ ความเห็นกันได้เลยนะคะ
Puerto Rico! Ashley dreams of becoming the first Miss Universe to ever go to space. This twenty-eight-year-old aerospace engineering student plans to work at NASA in the future while opening a STEM center for children and teens.
ขา ตึงมาก ผ้าเพอเข้า หมด เอ อ
Puerto Rico!
ช็อตหันมาคือแบบ queen มาก คือ step ไม่ต้องแรงอะไรเลยเนาะ แต่ว่าด้วยความแบบนางงามละตินนะคะ ก็ หุ่นดีมากๆนะคะ สวยน่ามองอยู่แล้ว เดินมั่นใจ ชมพูชมใจ ผมตรง สิบสิบสิบค่ะ ตรง
Puerto Rico!
สวย มา
For the past six years, Ashley has been working as a psychosocial rehabilitator, helping people of all ages develop daily living skills.
ก
During the pandemic, this twenty-eight-year-old opened a coffee shop called Carino's Cafe.
Queen
Puerto Rico!
เออ สายตาชุด ชุดไม่ต้องคิดเยอะเลยค่ะ ชุดแต่ชอบช่วงคอตรงนี้จังเลย แล้วก็ที่แบบแหวกอกอะไรเงี้ย ดู healthy แล้วก็ชุดส่งขับผิวมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอะมันยิ่งเสริมให้เขาดูมีความ glam ดูมีความแพง ดูมีความเป็น มี leadership อะ ซีนสะบัดผมเมื่อกี้ ตัวแม่จะแคร์เพื่อเลย นะคะโอเคก็คนนี้ ส่วนตัวอาจจะคิดว่ายังไม่ถึงมงเนาะแต่ว่า top ไฟว์ยังไงก็มีนะคะท้ายแล้วท้ายสุดคนนี้ไม่รู้ว่าทุกท่านจะเห็นตรงกันไหมเดี๋ยวมาดูกัน คนสุดท้ายก็คือ South Africa South Africa เนี่ยประวัติคร่าวๆนะคะ ชื่อดาวี ดาวีทำงานในด้าน asset management เนาะแล้วก็ โดยส่วนตัวเนี่ยมองว่าเขาเป็นคนที่ เหมือนเป็นคนที่น่าคบอะมี positive energy ชอบทรงผมค่ะ รู้สึกออร่าเริ่มมาแล้ว ตอนที่เขาได้มง Miss South Africa เนี่ย คือมองว่าเขายังมีความแบบ เด็กอยู่อะยังมีความ inner แบบไม่ได้ queen ขนาดนั้นเนาะ เออแต่ตอนเนี้ยคือทุกอย่างดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ ประเทศนี้เขาก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ เพราะว่าในยุค ไอ เอ็ม จี ก็ได้นางงามจักรวาลไปแล้วต้องสองคนนะคะ ก็คิดว่าสายสะพายแกร่งอยู่ค่ะ แล้วก็เลยช่วยทำให้นางน่าจะได้ขึ้นถึง top ห้านะคะ ถ้าจากการวิเคราะห์ของแตงกวาเองเนาะนาง advocate ในเรื่องของการศึกษานะ
Ndavi Nokeri, South Africa!
น่ารักจังเลยอะรู้สึกเขามีความ lively ดูนิ่งอะคือบุคลิกเขาแบบ queen ขึ้นมากๆ มาแล
South Africa!
้ ว
Prior to entering her national pageant, Ndavi worked as a consultant for an investment management firm in Cape Town. This twenty-three-year-old is fluent in four languages and hopes to host a T V show or a podcast in the future. South Africa!
เดินดีนะคะ แต่ไม่ได้แบบว้าวเนาะ เรียบๆมาเรียงๆนะคะ จัดระเบียบร่างกายดีหุ่นดี ผ้าสวย <laughs> ผ้าสวยอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเขา effortless นะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าพยายาม รู้สึกว่ามีความ natural มีความการใช้สายตาสื่อสาร ยิ้มแย้ม เอิกอาเพลงมันเพื่อ
South Africa!
สวย จัง
Ndavi was the first in her family to earn a university degree. This twenty-three-year-old is passionate about education because she was exposed to poverty growing up and witnessed the effects of the unfair divide in her country. South Africa!
เฉียบ ของ South Af นะคะ ต้องพูดเลยว่าชอบชุดมากๆ ชุดสื่อถึงความเป็น South Africa ได้อย่างเยี่ยมชอบผ้าโพกหัวมากเลย แล้วทรงผมทุกอย่างคือกรี๊ดฉันชอบนะคะ แล้วก็ติดนิดนึงสีมันอาจจะกลืนกับ background ไปหน่อย สายตามั่นใจนะคะ attitude ดีมาก คือรู้สึกกลมกล่อมไม่ได้ฟาด แต่ว่าช็อตที่แบบเหมือนเดี๋ยวนะ หมุนใช่ป่ะ แล้วก็เหมือนเหมือนกล้องซูมเข้ามา สายตาแบบมี attitude นิ่ง รู้ว่าตัวเองสื่อสารอะไรสรุปประมาณนี้นะคะว่า top five prediction นะคะ just predict ที่ที่แต่กว่าคาดว่ามี potential ที่จะได้เป็น top ไฟว์ ใน Miss Universe ปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะ วันที่ สิบห้า นะคะ วันอาทิตย์นี้ แปด โมงนะคะ ทาง YouTube หรือทางช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด นะคะ โปรโมทให้แม่แอนนิดนึง แต่ว่าใน YouTube เหมือนจะชัดกว่านะ ก็ใครใครสะดวกตรงไหนก็ไปอ้อทีนี้ลืมว่าจะแต่ไม่อาจจะไม่ได้ลง detail มากเนาะว่า top สิบ เนี่ย แต่ว่าคิดว่าใครที่พอจะพอจะเป็นไปได้นะคะ ก็จริงๆอ่ะต้องบอกว่ามันเบียดกันมากเลยบางคนอ่ะเราอยากให้เขาอยู่ใน top ไฟว์ ด้วยซ้ำแต่ว่าด้วยความว่าด้วยความว่าอะไรรู้ป่ะความว่าลาตินมันเยอะไปแล้วอ่ะก็เลย มันก็เลยตัดสินใจยากนะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นแค่โพลความชอบของแตงกวานะคะ ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยก็อันเป็นการวิเคราะห์จากมุมมองของแตงกวาเพียงผู้เดียวนะคะเอ่อ คนที่คนที่น่าจะเป็นติด top สิบเนาะอีกห้าคนนะคะ ก็ที่คิดเลยนะคะแอนนาเสือแน่นอนนะคะไทยแลนด์นะคะ ยู เอส เอ เอ่อ ยู เอส เอ เดินดีนะคะ แต่ว่ารู้สึกเหมือนกระแสเขาไม่ค่อยดีช่วงที่เขาได้ Miss ยู เอส เอ เนาะ ซึ่งมันก็ไม่แน่ใจว่ามันมันมันเกี่ยวกับเรื่องนิสัยหรือเรื่องอะไรของเขาไหม ซึ่งตอนนั้นตอนเนี้ยเวลาเนี้ยให้ประมาณนี้ก่อนค่ะเป็น top สิบ แล้วก็เวเนเวเนจริงๆอ่ะเขามี potential ที่จะไปถึง top ห้ามากๆ แต่ไม่ชอบชุดราตรีเลย <laughs> เลยให้มาอยู่ top สิบ เอาไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันวันจริงนะคะเอ่ออีกคนหนึ่งที่คิดว่ามี potential คืออิตาลี อิตาลีตอนแรกอะเราอยากให้เขาอยู่ top ห้ามากๆ แต่ว่าโชว์วันนี้เหมือนผีกะไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่นะคะ คือ ลุคนางคือดู glam ดู high-end ดูอะไรตลอดเวลาจนบางทีมันทำให้ เข้าถึงยากอะเออเรารู้สึกอย่างนี้นะว่าเขาดูเข้าถึงยากนางดูต้อง high-end นางดูชุดราตรีนางเหมือนจะเป็นเวอร์ซาเช่นะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะคุณคุณว่าจะเป็นอย่างนั้น อีกคนหนึ่งอ๋อเม็กซิโกค่ะ โอเคแทบจะลาตินหมดเลย โอเค อันนี้เป็นแค่ความชอบส่วนตัวของแตงกวานะคะ ซึ่งเราก็วิเคราะห์แหละรอบ prelim เป็นหลักเลยเนาะแล้วก็ ส่วนคะแนนหลังบ้านอะไรก็ไม่ทราบนะคะรอบห้องดำก็คิดว่าทุกคนน่าจะทำได้โอเค เพราะว่าทุกคนมีเหมือน skill การแบบ public speaking <laughs> ที่ดีอยู่แล้วนะ แล้วก็มีโครงการที่จับต้องได้นะคะ แล้วก็น่าสนใจ โครงการก็เป็นโครงการที่เขาเรียกว่าอะไรที่ทำให้โลกดีขึ้นเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสนับสนุนความเท่าเทียมทางเพศ หรือว่าจะเป็นแคมเปญที่สนับสนุนในด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งแต่ละคนก็ advocate ออกมาอย่างเป็นรูปธรรมน่าสนใจ ขอพูดถึงแอนนาเสือนิดนึงวันนี้ทำได้ดีนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่า top ห้ามันแน่นอะเลยณณเวลานี้ส่วนตัวแตงกวาแตงกวาให้อยู่ที่ top สิบ ก่อนเนาะเอ่อแอนนาเสือซีนเปิด ตาหยี แล้วก็ยังยังมีความแบบไม่นิ่ง อันนี้เท่าที่รู้สึกเนาะชุดว่ายน้ำจึ้งค่ะ ชุดว่ายน้ำต้องบอกว่าดี แต่ไม่ชอบผ้าข้างหลังเลยคือลายคืออีหยังคุณทำทั้งที่จริงๆตัวแอนนาเขา advocate ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมการแยกขยะ คือจริงๆก็ว่าสื่อในเรื่องที่ตัวเองแบบ หรือเรื่องการศึกษาอะไรก็ตามอะไรเงี้ย มันจะ relate กับ story ที่คุณพยายามสร้างมา ส่วน evening gown ชอบชุดค่ะ ชุดทำมาจากฝาของกระป๋องจากขยะ อันเนี้ย relate กับ story แอนนาดีนะคะ อันนี้ก็ชอบ แต่ เอ่อกับหุ่นแอนนารู้สึกมันไม่ค่อยเข้าอ่ะ เพราะว่าแอนนาเขาช่วงบนเล็กอะค่ะ คนผอมบางใช่ป่ะ มันเลยทำให้มันตัวมันลีบทำให้น้องเดินยากนิดนึงเนาะ เหมือนคะแอนนาเป็นคนที่ inner ดี เหมือนปลดล็อกแล้วอะแล้วก็สายตาดี หวังว่าจะได้ดูน้องในเดินรอบ final คือได้เดินอยู่แล้วอยู่แล้วนะ ยังไงก็ top สิบ ต่ำๆแน่นอนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้แอนนาเสือด้วยนะ น้องทำดีมากเก็บตัวคือไม่พร่องเลยดีทุกวันนะคะ ก็เดี๋ยวยังไง ถ้าชอบไม่ชอบหรือว่าคิดเห็นต่างกันอย่างไรก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันย้ำนะคะว่าเป็นแค่การวิเคราะห์จากมุมมองของแตงกวาเองนะคะ ใครเห็นต่างก็คอมเมนต์นะอยากดูอยากดูมุมมองของคนอื่นๆ บ้างนะแชร์กันได้ค่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ไว้เจอกัน final บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ